เอา KOMATSU โรงงานนิดนึงครับ หลังจาก ปรับปรุงระบบไฮดรอลิกให้สมดุลกับเครื่องยนต์ โอ้แต่สภาพบึงนี่ดูไม่จืดเลยครับเนื่องจากเจอพายุฝน สุดๆจริงๆครับ รถก็อายุเยอะแล้วด้วยนะฮะ เจอสภาพดินไปอย่างนี้แล้วก็สภาพ ภูมิประเทศภูมิอากาศอย่างนี้ก็ หนักหนาเหมือนกันครับ เครื่องเปลี่ยนเป็น HO7C นะครับ Hino ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนเป็นคาวาซากิ K3V ตอนนี้ KOMATSU เหลือแต่ตัวแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเพราะว่า เอาโรงงานนี้ก็ได้ ก็รวมๆแล้ว2 ชั่วโมง ก็ยังคงสภาพอยู่ได้อยู่ เป็นบรรยากาศ บึงครับทุ่งนา อากาศดีมากเลยครับ ก็มีอย่างเดียวแล้วครับก็ต้องค่อยๆทำไป เร่งรีบอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ทำงานหน้าฝน คนขับก็สุดยอดครับใจเย็น หัวหน้าเรครับ ใจเย็นจริงๆครับ ค่อยและค่อยเลียมไป สุดๆเลยครับทั้งงานทั้งเครื่องจักร ทั้งคนขับครับงานนี้ สุดจริงๆ ช่างก็สุดๆเหมือนกันช่าง ปรับแต่งจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้วล่ะครับ สุดหมดแม็ก ในการปรับแต่งระบบไฮดรอลิกที่ให้เข้ากับเครื่องยนต์ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ช่วยติดตาม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยครับผม